วันนี้ก็จะมาทำเกม จัดให้ปิด มา จริงมันมีเสียงเกมนะแต่ผมปิดเสียงโทรศัพท์ไปก่อน เอา level up อืมแนะนำ up ไปนี่เลย เดี๋ยวผมจำได้ว่าผม up ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ผมยัง เอ๊ะโอ้สองอัน อันนี้สี่ what the hell ฟื้นฟูโคตรจะไม่มีประโยชน์ มันสำหรับบางคนมันก็มีประโยชน์แต่สำหรับผมมันไม่มีประโยชน์เลย อืมอยากห้าอยากห้า ตายมันผุดใช่ปะ เดี๋ยวมันกลายเป็นถุง วัด คือผมจำได้ว่ามันจะมีเพชรกับ ฝ้าอยู่ตรงนี้ อย่าห้ามอืมตกทีเดียวรู้เรื่อง ระเบิดเวลา ไม่เอา จริงเราเอานั่นแหละแต่แค่เสียเวลา เอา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  อืมระเบิด ไม่ไม่ไม่ ไม่มึงจะเดินไปไหน เครื่องมันจะเป็นแบบนี้แหละบ้า ตัวเครื่องมันก็ไม่รู้ เด็กคูณตัวนั้นมันก็มัน มาตลอดเลย ที่แต่ก็ก็สงสัยว่าทำไมผมมีสองตัวไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ผมได้จาก เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ผมได้จากเอ่อเอามาฟักไข่ ไอ้ตัวนี้ได้จากโอ๊ยฉันต้องลืมไปไหนไอ้ตัวเต่าทองนี้ผมได้จากไอ้ตรงยันฮี วิตามินวอเตอร์ ไอ้ตัวนี้ผมฟักไข่ คือฟักไข่วิธีฟักไข่ก็คือการ เอาไอ้เขียวๆมาใส่ในทดลองนี้แต่ผมได้แล้วแต่ผมยังเอาไม่ได้ เอ้า What the hell คือ what โอเค คือ วิธีนั่นแหละก็คือการเอาไอ้เขียวๆแล้วก็ไข่ตัวไหนก็ได้สองอย่างน้อยก็ต้องสองตัว นี่ <laughs> สัตว์เลี้ยงของเต็มบ้านเลย ลูกมาไอ้โอ้ยกูเกลียดจริงๆไอ้เครื่องนี่ ฉันเล่นเสร็จสัตว์ไฮบริดนี่ฉันก็มีปัญหาตลอด อืมให้เฮียอยู่ตรงนี้ไม่ดิ ให้เฮียตรงนี้แล้วกันไม่รู้จะให้เฮียอยู่ตรงไหนดี ไอ้นี่เร็ว อืมอันนี้เลเวลยี่สิบห้า คือไปได้แค่สองตัว คืออีกตัวหนึ่งมันต้องอยู่บ้านอ่ะ เดี๋ยว ไปไม่ได้เพราะว่ามันไปได้สูงสุดแค่สองตัว คือผมสามารถเอาตัวไหนก็ได้ไปผจญภัยแต่ลูกกลับบ้านก่อน รอตรงเนี้ยแหละ คือลูกต้องรอไว้ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่แหละ ไม่เอา ไม้เต็มกล่องเฮ้ยไม่ใช่มันจะกดไอ้กล่องนี่ อืม อ๋อผมก็ว่าดาบผมหายไปไหน ไอ้เล็กคุณจะไปไหน ระเบิดเวลา เออผมก็จะผมจะคาบบ้านหลังนี้ ผมจะคาบบ้านหลังนี้ ผมอู้ ผมถึงไอ้พีซไป อ่านถูกอ่ะ ดีนะผมเก็บไม้มาเยอะมาก แค่ผมต้องไปหาหิน หินเอ่อ สิบสี่อัน ไม่เป็นไร ไปรอบนี้ผมได้นะ ตรงผมต้องมีคุณหินสี่รอบ โอเค ในที่ยันหินไม่จะมีวอเตอร์เพื่อดื่มประจำบ้าน หลังจากนั้น ผมก็เดินไปตรงนี้ มันก็จะมีเหมืองเกะกะวะ ผมก็เดินไปขุด ไอ้พวกผงพวกไอ้พวกกิ้วพวกเนี้ย มันไม่เป็นไรมันก็ไม่สามารถทำหินได้ บางคนมันก็รู้นะแต่สำหรับบางคนยังไม่รู้อะ แตก level up ทันที ขุด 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 เดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านผมก็มีกี่อันนะลืมมีสามอัน โอเค ปลาหมึก ดาวปลาหมึกดาวประจนภัยโลก โอ้ย ไฟมันเกะกะขา เอ้าเพื่อ ฉันว้ามาไหนเนี่ย เอาเลยฉันว้ามายันฮีทำไมเนี่ย โถมาครับเอ้ยเดินสิ แล้วจะไปไหน เดี๋ยว เอาแล้วฉันจะไปขุดเหล็กทำไมเนี่ย โถ เดี๋ยวก็อย่างน้อยก็เก็บไว้ โอ้เต็ม ต้องสร้างกล่องใหม่แล้ว กล่องนี่หมดเร็วมาก อุ้ย คาตะกร้า พูดอย่างนี้มันครับของมามาครับเลย ถามไม่จะไม่มีที่วางแล้ว บ้านนี้โคตรแคบเลย สิ่งเหล็กยัดในมันคือหิน ให้ฉันเอาไอ้นั่นเพื่อ ผมต้องไปหาหินเจ็ดโทษทีผมมันไม่ได้หาเหล็กมันหาหิน หิน ไม่ใช่จะไปหาเหล็กเพื่ออะไรอย่างน้อยก็เก็บเหล็กไว้เพื่อใช้ประจำจำเป็นเอาไว้ค้าชุดคงชุดเกาะ โอ้ ฉันเตือนเตือนเพื่อ อืม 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 โอเคหนึ่งสองสามสี่ สี่อันแล้วก็ นามา เดี๋ยวผมตัดไปตอนทำบ้านเสร็จแล้วกัน โอเค ไปกัน โอ้โห เย้ได้ achievement ถ่ายสักทีเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ยากเอ้ยเหมือนง่ายแต่ก็ยาก ได้เวลาย้ายของแล้ว
ไปอาบน้ำได้แล้วพี่
โอเคเดี๋ยวก่อน โอเคกลับมาอีกแล้วเหตุผลที่ห่างหายไปเพราะว่า ไปอาบน้ำ โอ้ยใหญ่เริ่ม ได้เวลาย้ายบ้าน อืมจะย้ายของที่ มันไม่ใช่แบบกล่องอะไรอย่างนี้ นาฬิกาคุณปู่ ไว้ กล่องนี้ผมใส่แร่เหล็กไปทำเพื่อ เอามา อันเดียวยังเอา yes ย้ายบ้าน สีขอเต็มตัว เอาเปลี่ยนเกมมือปรับ โต๊ะกินข้าว นาฬิกาคุณปู่ เอาไว้ ตรงนี้ ครับเอาไว้นี่ กล่อง กล่องใส่แร่เอ้ย ใส่แร่ ก็วางทับ โอเค ต้องทยอยอ่ะ โอ้ที่ขุดอะไรยังเอา ไม้เต็ม เต็ม หรือใส่ในกล่องตะกร้าหรือเปล่าไม่รู้จะพอหรือเปล่า เดี๋ยวผมมีไอ้กล่องอันนั้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวลืมเอามา โอเคลืมเอามา อย่างน้อยเป็นกล่องสำรองก่อนไม่ใส่ไม้อ่าเปลี่ยนกล่องเป็นกล่องใส่ไม้แล้วกัน ไม่กล่องนี้มีแต่ไม้ ทุ่มไม้มันใช้เยอะไม่เกมเนี้ย เก็บไม้ตุนไว้ก่อน เกือบจะระเบิดเองจะระเบิดเหมือน creeper อะไรเมื่อกี้ เสียดายวิ่งหนีไปก่อน อันนึง อืม ลูกลูกอยู่นั่นก่อน เนื้ออยู่ไม่นั่นก่อนแล้วค่อยออกมา ตอนนี้ย้ายบ้านก่อน โหมืดเร็วมาก เอ้า กดผิด ไอ้บ้านนี้เดี๋ยวทาสีไว้ที่หลัง กลายเป็นบ้านสีทองมาแล้ว แม่เต็มกล่อง เต็ม ไม่ ยังไงเขาก็เอากล่องมา กล่องนี้ไว้ใส่แร่ จริงกล่องนี้ไว้ใส่ไม้แต่ของสลับไปสลับอัน แล้วสีมันเหมือนบล็อกเหล็ก ก็คงจบเท่านี้แล้วกัน บายบาย